หมูย่างนะแต่ยังไม่เต็ม หมูย่างอยู่
คือเขา บาปเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวนี่เนี่ย
ครับไอ้ไอ้จับ
เดี๋ยวนี้ใจเย็นใจเย็นนายก
เย็นใจเย็นนะคะ
ครับ
พระที่ดำหนูว่าร้านตรงห้วยกวดมันมีเนาะ
หามกับ ช่างอันนานครับคนครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาอะไรมาใส่สมองผมเลยผมปล่อยให้ผมทำอันนี้ไปก่อนที่นัดกับ
ครับ
ยังไงก็ พูดกับ เอฟ ซี นั่นแหละ
โอเค
เออเดี๋ยวเพิ่งมาพูดกับผม
ช่างหามครับช่างดัน
ร้อยสู้สู้พันล้านค่ะ
ช่าง อันนาน
นะคะ
นะครับ
กดไลค์ เอาเปไปหมดแล้วนะนะคะมีน้ำใจขอบคุณค่ะนะคะ
ได้ครับ
เปไปหมดแล้วนะคะที อ่าว่าอะไรนะ ช่วยดันไลค์ให้พี่พี่เพชรด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะไปช่วยกดไลค์พี่เพชรด้วยนะคะขอบคุณนะคะหัวใจพลังบวกนะคะขอบคุณค่ะ เราอยู่กัน
หามแห่ง
นะคะเอฟ ซี เราอยู่กัน
ห้วยศรีอาจารย์ครับ
นะคะนะคะ เอฟ ซี เนาะเราไม่มี
ช่างพันตำนานแห่ง
มานะ
กกอกครับ
ไว้ใจใจกัน
นะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อที่
มีไว้แค่
ช่างดันทำตำนานแห่งอันเกิดครับคนครับ ใครอยากเป็นแฟนช่างดันอ้อเชิญได้ครับคนครับ
โอ้ยเป็นอะไรชีวิต
อันนี้โสดครับ
ตายเนาะ
เรื่องใจ ความแลกอะไรนะคือเอาความจริงใจแลก เขาให้ใจเราเราก็ต้องให้ใจเขา ก็แล้วแต่นะก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในโลกใบนี้
น้ำไม่ต้อง
โอ้ยอยู่บ้านเขาเลยวีพัฒน์อย่าไปยุ่งถึงบ้านเขาเลยเดี๋ยวเรารู้เองนะคะจริง
ข้ออะไรครับ
นะคะอย่าไปยุ่งบ้านเขานะคะอย่าไปยุ่งบ้านเขานะคะ อย่าไปยุ่งบ้านเขาเนาะอย่ายุ่งบ้านเราดีกว่านะคะ
สวัสดีครับทำงานครับเพราะ
แม่ ค่ะไปช่วยกดไลค์ให้ไทยดอนด้วยนะคะไอ้เนาะ
ไปเดินครับคุณครับครับ
จมหยางพี่ไฟฝันไม่ได้จมหยางถ้าถามเจ้าโอ้เมื่อกี้เตะมาเต็มเลยพี่ไฟฝันโอ้ยทำไมเจ้าไม่อยู่เมื่อกี้เตะมาเต็มบ้านเลยพี่ไฟฝัน อ้วนเรียกเตะ นะคะพี่มาคือเลิกข่าวพี่พี่มา อ๋อพี่อ้วนนะคะโอ้เมื่อกี้ทั้งหมาทั้งเปรตมาเต็มบ้านเลย มาเต็มบ้านเลยเนาะโอ้ยทำไมไม่มาช่วยกัน นะคะเตะหนีเลยค่ะนะคะขอบคุณค่ะพี่อ้วน อยากให้เห็นอยากให้เห็น ถ้าอยู่แบบใจแลกใจแล้วไม่ใช่ขับรถค่ะ ถ้าอยู่แบบแลกใจ ฟังนะคะอยู่
นะครับงั้นก็อาจคุณครับ
ไปช่วยกดไลค์พี่เพชรนะคะยี่สิบคนนะคะช่วยกดไลค์ให้เราหน่อย พี่ไปฝันนะคะช่วยกดไไลค์ให้เพชรด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูที่ทุกคนจะได้มีกำลังใจทำงานต่อนะคะนะคะเราสองคนนะคะก็คือพี่นกพี่เพชรพี่อุดรนะคะพี่ดำ เพราะเราทำช่องไลฟ์สดนะคะเพื่อเป็นการรายได้เพื่อเป็นการรายได้นะคะเพื่อเป็น
แล้วก็พี่หำ
เอฟซีลูกค่อยหิวลูกค่อยหิวข้าวโอ้ยหิวข้าว
โอ้โห ทำเองครับ
เด็กหิวข้าว
ไทยชวด
ตายแล้วพ่อ
อีกต่อทั้งนั้นครับทั้งนั้นประมาณครับทุกคนครับ
เขา ดีเลยเอฟ ซีโอ้ย ลูกค่อยโอ้ย เอฟ ซี เอ้ย แต่ เอฟ ซี แก่เด็กตาดำๆของเด็กในบ้านเลยแข็งแข็งแข็ง
เอาแล้ว
ปาดปาดปาดหิวข้าวหิวข้าวพ่อเอ้ยวันนี้ได้ข้าวทานอุ้ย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  หิวข้าวหิวนะขอโทษแตงโม อาหารเม็ดก็ไม่กิน
กินกินกินแต่จะให้ข้าวเพื่อนวันละมื้อพอ จะให้เน้นให้เพื่อนกินอาหารเม็ด
อ๋อ แล้วมั่งในอาหารเม็ดอ่ะ
โอ้ไม่หมดเลยแล้ว
อันนั้นของเล่นของเล่นเขาอย่าไปยุ่งกับเขา
ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้
เก่งนี้แล้วนะคะน้องลูกนึกว่าดารานะคะ ว่าดาราเลยบอกนะ ลูกเขาสวยนะพี่น่าจะเป็นคนที่ว่าถ่ายรูปนะคะ เอฟ ซี ถ่ายรูปไม่ตรงปกนะคะถ่ายรูปไม่ตรงปก ถ่ายรูปไม่ตรงปก แต่ว่าจะว่า ยังไงนะคะคือตรงนี้เพราะว่าตรงนี้คือที่ ก่อนนะคะ มีแต่
กูแก้ไหนก็แค่นั้นแหละ
ด่าผีผีโลงเก้าลูกผี มีแต่ด่าผีเพราะหน้าที่พ่อเขา เอฟ ซี หน้าที่พ่อเขานะคะไปช่วยกดไลค์ให้บอยนะคะเหลือยี่สิบไลค์นะคะเนาะหน้าที่เขาเอาข้าว
โอ้โหครับทุกคนครับทั้งหำทั้งรัน
ให้หมูในในข้าว
ทั้งรันเอกกอประมาณแห่งเอกกอครับ
พี่น้องขึ้นไลฟ์แล้วใช่ไหม
อะไร
เยี่ยม ลูกไม่เท่าไหร่แต่ไม่นั่งข้าง
แล้ว
นะคะแล้วนะคะแจ๋วนะคะทำคลิปค่ะนะ
เดี๋ยว
เอฟ ซี นี่คือความพยายามของพี่นกแล้วนะคะ เอฟ ซี หลังจากลงไลฟ์สดอยู่นะคะไปพูดถึงพี่เพชรพี่นกนะคะต่อไปนี้นะคะหนูหน้าที่พี่นกบังคับพี่นกอย่างเดียวคือทำคลิปหาเงินนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องยุ่งเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะคะ เรามาช่วยกันเป็นแรงผลักดันให้พี่นกมีรายได้นะคะเนาะนะคะฝากกดไลค์ให้พี่นกนะคะให้พี่นกมีแรงผลักดัน เป็นกำลังของพี่นก
นี่ขนาด ครับ
ผลักดัน
นะครับ
ทำงาน
กดไลค์กดแชร์
เวลาจุดแชร์ให้
ชอบให้กดไลค์ไม่ใช่ให้กด love <laughs> รักเสมอ
รักเสมอ
เราจะชุบเราจะชุบเราจะชี
รักนะพี่นกใช่พี่นกรักขึ้นเลยบ่าวนก รักนะพี่จุ๊บ ค่ะ เอฟ ซี นะคะดูหนูน้องนะคะ
ครับ
ที่พิธีกรนะคะ เอฟ ซี
เราจะทำตามสัญญา
เขาโยนที่นาทีของค่ะอย่าไปอ่านนะคะเขาจะอ่านแบบ เอฟ ซี ก็อ่านนะคะแล้วหนูก็รู้ด้วยว่าเขาร้องเพลงอะไรนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อก่อนเบิ่ง
เอฟ ซีหนู
ได้เบิ่ง มันเหลือน้อยหนึ่ง
นะคะเขาเป็นเอฟ ซี ช่อง ช่อง ช่องช่อง
ทำลองไอ้หลายๆเสร็จมึงดูน่ะ
หนึ่งนะคะเอฟ ซี หนูก็เป็น เอฟ ซี เออเขาว่านะคะเขาว่า
เดี๋ยวยันมันมีนั้นแล้วมันปูนมัน
อะไรเขาว่าเสียง
ยังไม่ทันแห้งแล้วมันยัง
เขาหลงเสียงนะคะ เอฟ ซี หลงเสียง
ปรับแต่งได้อยู่
แบบไม่มีเสียงเลย
มันยกลัง
ฟัง
ฟักทองใส่ไข่
มันยกกล่องฟักทองให้ สาวเอาร้องให้จบสิ อธิษฐานสิ โอ้ยร้องก็มาจบ พี่หามกินน้ำเลย กินน้ำเนี่ย
ยังเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เร็วเดี๋ยวน้ำหมดถัง ว้ายเดี๋ยวน้ำหมดไม่อาบเลยจะได้เห็นน้ำ
ทำเองครับทุกคนครับทั้งวัน
น้ำน้ำ
ทั้งอันมันครับ ทำได้ทุกอย่างครับ ทั้งเพื่อนทั้ง
ย่ากำลังทำเสียง
ทั้ง อูครับ
ได้
เอาโทษโทษ ตามเพิ่น นี่พี่ใช่ เอาอยู่บ่ นี่เชือกใช่อยู่หนึ่งเส้น หมอนี่นะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ช่องบ่าวนกครับบ๊ายบายครับทุกคนนะ คือการทำคลิปง่ายเพียงไม่ครับคนครับบ๊ายบายครับ
เสียงสองจ้า